สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีโอกาสได้มาพูดเกี่ยวกับเรื่องแม่นะครับสำหรับผมแล้วครับ แม่นะครับเป็นผู้ที่ support ชีวิตผมในเรื่องทุกเรื่องในการดำเนินชีวิต ผมมีอะไรก็จะพยายามปรึกษาแม่ก่อนเสมอครับเพราะแม่จะคุยและให้กำลังใจแล้วก็ช่วยกันหาทางออกครับ แล้วก็เออแม่นะครับ เป็นผู้ที่พระเจ้าส่งมาให้เติมเต็มสำหรับชีวิตผม คอยช่วยเหลือผมคอยให้กำลังใจ แล้วก็เป็นความหวังสำหรับชีวิตที่ ทำให้เรารู้สึกว่าเออเรา ตั้งใจเรียนเรา มีความพยายามที่อยากจะประสบความสำเร็จเพื่อเขาเพื่อที่วันหนึ่งครับ เขาก็จะได้อยู่กับเราในวันที่เราประสบความสำเร็จแล้วครับขอบคุณครับ
ถ้าจะให้พูดถึงแม่ก็อยากจะขอบคุณที่คอยเลี้ยงดูอบรมให้ลูกโตมาเป็นผู้ใหญ่อย่างทุกวันนี้นะคะ ขอบคุณที่เป็นแม่ครัว เป็นแม่บ้าน เป็นแม้กระทั่งช่างตัดเสื้อผ้าให้ ทุกวันนี้ก็ยังคอยดูแลจัดเตรียมทุกๆอย่างให้ ก็อยากขอบคุณพระเจ้าที่ทุกวันนี้แม่ยังสุขภาพแข็งแรงอยู่ แล้วก็ขอให้พระเจ้าอวยพรให้แม่มีอายุยืนนานอยู่กับลูกกับหลานไปนานๆนะคะ
ก็สำหรับวันแม่ในปีนี้ก็ได้พวกเราก็ได้มีโอกาสในที่จะมาขอบคุณแม่ สำหรับความรักและการสนับสนุนที่เราได้รับจากพวกเขาไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนด้านการเรียนหรือการสนับสนุนด้านต่างๆ
ถ้าจะให้อธิบายคงอธิบายไม่หมดเพราะมีหลายเรื่องมาก ที่แม่เรา ทำเพื่อเรา ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงแม่นะครับ แม่ก็คอยอยู่กับผมตั้งแต่เด็ก คอยช่วยเหลือทุกๆอย่าง ครับผมแล้วเขาก็ คอยเป็นเพื่อนเป็นแม่ คอยดูแลผม แล้วก็อยู่กับผมในทุกๆเวลานะครับก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วครับ ขอบคุณครับ
ค่ะสำหรับความรู้สึกที่อยากจะบอกกับแม่เนื่องในวันแม่ปีนี้นะคะน้องก็อยากจะบอกกับแม่ว่าน้องขอบคุณแม่นะคะสำหรับความรักและก็ความเอาใจใส่ที่แม่มีให้กับน้องมาตลอดน้องขอบคุณที่แม่เลือกสิ่งดีๆให้กับน้องมาตลอดน้องรับรู้ได้ถึงความรักความเอาใจใส่และก็ขอบคุณที่แม่เสียสละให้ในทุกๆเรื่องขอบคุณที่แม่ให้โดยที่ไม่เคยหวังผลตอบแทนขอบคุณสำหรับ การคำแนะนำต่างๆที่แม่มีให้ขอบคุณสำหรับ ต้นแบบ ของความเอาใจใส่หรือว่าความรักที่แม่มีให้น้องกับพี่กิ๊ฟมาโดยตลอดแล้วก็ ในบางครั้งน้องอาจจะทำตัวไม่น่ารักน้องก็ขอโทษที่บางทีอาจจะ แสดงสีหน้าไม่พอใจแต่ก็ขอบคุณที่แม่ก็ยังรักยังเข้าใจแล้วก็ยังมีรอยยิ้มให้กับน้องมาตลอดขอบคุณที่แม่ยังอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมยังรักน้องเหมือนเดิมแล้วก็ยังดูแลน้องอยู่ตลอดแล้วก็สุดท้ายนี้ถึงแม้ว่าวันแม่ปีนี้เนี่ยเราอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่น้องก็อยากจะบอกแม่ว่าน้องรักและน้องก็คิดถึงแม่ตลอดแล้วก็อยากให้คลิปนี้มันแทนความคิดถึงที่เรามีให้กันแล้วก็น้องอยากจะ ขอพระเจ้าอวยพรแม่ให้แม่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็มีความสุขมากๆในทุกๆวันนะแล้วก็น้องอยากให้ทุกๆวันเป็นวันที่ดีของแม่แล้วก็พ่อด้วยแล้วก็ อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วช่วงที่กลับบ้านล่าสุดที่ผ่านมาน้องจะบอกว่าน้องมีความสุขมากๆแล้วก็น้องชอบบรรยากาศในครอบครัวเราแบบนี้ก็อยากจะให้ ทุกๆวันของพ่อกับแม่ เต็มไปด้วยความสุขและก็ความชื่นชมยินดีนะคะขอบคุณค่ะ
เนื่องในวันแม่ ในฐานะที่เมย์เป็นแม่คนหนึ่ง ก็อยากจะบอกความรู้สึกของแม่คนหนึ่งไปถึงลูกๆ เคยมีคนถามนะคะว่าลูกเป็นของขวัญหรือลูกเป็นภาระ สำหรับตัวแม่เอง ลูกเป็นของขวัญที่พิเศษสุดที่พระเจ้าประทานให้กับแม่ ตั้งแต่ลูกอยู่ในท้อง จนลูกคลอดออกมา และลูกเจริญเติบโต ทุกวัน แม้มันจะต้องเหน็ดเหนื่อย ต้องอดทน ต้องมีภาระค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น แต่สำหรับแม่คนหนึ่งมันมีความสุขที่ได้เห็นลูกเติบโตในทุกๆวัน ขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้เราได้เป็นแม่ลูกกัน ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน สิ่งเดียวที่แม่คาดหวัง อยากเห็นลูกของแม่ เจริญเติบโต มีสุขภาพที่แข็งแรง มีสติปัญญาที่ดี มีอนาคตที่ดี เป็นคนที่ดีของสังคม ขอพระเจ้าครอบครองความคิดจิตใจของลูก ที่ลูกจะอยู่ในทางของพระเจ้า และแม่อยากให้ลูกใช้เวลานี้ในการบอกรักกับคุณแม่ ตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ จะเป็นการส่งข้อความ จะเป็นการบอกรัก จะเป็นการกอด อยากให้ทำตั้งแต่วันที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ดีกว่าเมื่อวันที่ท่านจากโลกนี้ไป ต่อให้เราตะโกนบอกรักแม่ดังแค่ไหน แม่ก็ไม่ได้ยิน อย่าลืมบอกรักแม่กันนะคะ
ขอพระเจ้าอวยพรเพิ่มกำลังหน้าที่การงานการเรียนเดินทางปลอดภัย
ขอบคุณครับ ก็ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็เอ่อ ขับรถปลอดภัยไปตลาด
จ้ะ
ใช่ไหม
อืม
ไปตลาดขับรถปลอดภัยพระเจ้าอวยพรมาก
ครับ
วันแม่ปีนี้แม่อยากจะอวยพรลูก ลูกแม่ก็ เติบโตขึ้นมาอีกปีหนึ่งเนาะแม่ขอพระเจ้าอวยพระพรนะลูก แม่อยากจะบอกกับลูกว่า แม่รักลูกนะ ไม่มีวันไหนที่แม่ไม่รักลูก รักที่สุดก็คือลูก หวงที่สุดก็คือลูก แล้วห่วงที่สุดก็คือลูก ขอพระเจ้าอวยพระพรนะลูก ให้มีสติปัญญาในการเรียนหนังสือ จบมาก็ให้มีหน้าที่การงานที่ดีทำแล้วก็ ทำงานก็ขอให้ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะลูก แม่ไม่ได้คาดหวังอะไรจากลูก แม่แค่อยากจะเห็นลูกมีความสุข แล้วก็มีรอยยิ้มที่สดใส แม่ก็ชื่นใจแล้ว แม่เหนื่อย ก็เพื่อที่จะให้ลูกสบาย แม่อดก็เพื่อที่จะให้ลูกอิ่ม แม่อยากจะบอกว่าแม่รักลูกมาก พระเจ้าอวยพรค่ะลูก
ขอบคุณพระเจ้า สำหรับ ชีวิตที่พระเจ้ายังให้มีอยู่ถึงเวลานี้ และขอบคุณพระเจ้าสำหรับ เนื่องในวันแม่ในปีนี้ ในฐานะ เป็นแม่ของลูกๆ ก็ขอพระเจ้าอวยพระพรให้ลูก มีความรักของพระเจ้าอยู่ในชีวิต และมีชีวิตที่เป็นแบบอย่าง ให้กับคนรุ่นต่อๆไป ขอพระเจ้าอวยพรลูกๆหลานๆและพี่น้องในคริสตจักร ที่จะมี ชีวิตที่ติดตามพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพระพร และเนื่องในวันแม่นี้ก็มีข้อพระคัมภีร์ ที่จะฝากไว้ในพระธรรมสุภาษิตบทที่สามข้อสามข้อสี่ อย่าให้ความจงรักภักดีและความซื่อสัตย์ทอดทิ้งเจ้า จงผูกมันไว้ที่คอของเจ้า จงเขียนมันไว้ที่แผ่นจารึกแห่งหัวใจของเจ้า ดังนั้นเจ้าจงหาความพอใจและชื่อเสียงดี ในสายพระเนตรพระเจ้าและในสายตามนุษย์ ขอพระเจ้าอวยพรทุกๆท่านค่ะ
ในวันแม่ปีนี้อยากจะขอบคุณพระเจ้าที่เราได้เรียนรู้ถึงบทบาทของการเป็นแม่ และก็เราได้เรียนรู้ถึงบทบาทของการเป็นลูก ขอบคุณพระเจ้าสำหรับอิทธิพลจากชีวิตของแม่ที่ส่งผลต่อการที่เราเลือกในการดำเนินชีวิตในทางของพระเจ้าในวันนี้ เมื่อก่อนนะคะในฐานะที่เราอยู่ในฐานะลูก เราอาจจะรู้เพียงว่าแม่คือผู้ให้กำเนิดที่จะต้องดูแลรับผิดชอบชีวิตของเรา แต่วันนี้เมื่อเราอยู่ในฐานะของแม่ทำให้เราเข้าใจถึงความรักของแม่ที่มีต่อเราว่า มีมากมายเพียงใดนะคะ อยากขอบคุณคุณแม่ทุกท่านที่ให้ความรักให้เวลาให้การทุ่มเทเสียสละให้การอบรมสั่งสอนให้ความรู้และให้โอกาส และสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆที่แม่อยากจะมอบให้กับชีวิตของลูกๆทุกคน นั่นก็คือสอนพวกเขาให้เดินอยู่ในทางของพระเจ้า เพราะวันหนึ่งแม่ไม่ได้อยู่กับเรา แต่แม่ก็จะมั่นใจได้ว่าลูกๆจะสามารถเดินอยู่ในโลกใบนี้ได้อย่างมั่นคงในคริสตจักรในครอบครัวหรือแม้กระทั่งในสังคมที่เขาอยู่ วันนี้อยากจะขอมอบพระธรรมสุภาษิตบทที่ ยี่สิบสาม ข้อที่ ยี่สิบห้า จงให้บิดามารดาของเจ้ายินดี จงให้ผู้ที่คลอดเจ้าเปรมปรี วันนี้ขอให้ลูกๆทำให้พ่อแม่ของท่านชื่นใจ และแม่ทุกท่านก็เป็นแบบอย่างแห่งความเชื่อและความยำเกรงพระเจ้าให้แก่ลูกๆเพื่อเขาจะได้ส่งต่อแบบอย่างความเชื่อนี้สู่ลูกหลานต่อไปขอพระเจ้าอวยพรค่ะ